เอ้ยเฮ้ยแอดเกินไปเอารถกูเข้ามาด้วย
ไปไหนทางไหน
เอาไปทางไหนอะ
ทางขวาดิผมยิงขวาไปละมาดิ เฮ้ยทำไมแม่งวังเวงจังวะบรรยากาศในนี้
เดี๋ยวพามอนเตอร์ไปดูผี
พามอนเตอร์ไปดูผี
เอาเฮ้ย ยังไม่สวนกูหรอกเดี๋ยว
เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ซ้ายหรือขวา
ยังไงยังไง
เอาทางไหน ซ้ายก่อนดีกว่าซ้ายลึกลับ
ไปดิซ้ายก็ได้ซ้ายลึกลับดิเฮ้ยมันขึ้น quest อ๋อไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับในนี้
โอ้คาโก้คาโก้ มิสเน็ตเบทเทิล
อะไรวะ ซ้ายลึกลับอ่ะ
ตันว่ะแอด
ออกหลังมันระเบิดได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ข้างหลังตัน
ตันเหรอข้างหลังก็ตันเหรอ
มันตันแอมเห็นเหรอไอ้ตรงแผ่นไม้ปิดอยู่มุมกล้องมันส่องไปเห็นอยู่มันตัน
ไปอีกทางหนึ่งไป
จะอยู่ใกล้กูนะ จะอยู่ใกล้กูนะมึงลั่นทีเดียวมึงแตกเลยนะสนับมือถืออยู่นะ ตัน
ไหนตันจริงหรือเปล่าถอยออกเลย ตันวะ ไอ้สัตว์ไป ทางนู้น
ก็บอกอยู่ตัน
ไปอีกทาง นี่มันคือเหมืองอะไรวะ เหมืองนี่แม่งเอ้า มึงจะยิงกูทำไมเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเลือดครึ่งหลอดนั่นไงเรียบร้อย
อ้าวไอ้สัตว์ มึงตายสองเลยเฮ้ย
เราเกิดไหนเนี่ย
ไปที่อื่นเถอะกูว่าในนี้ไม่มีอะไรหรอกไปที่อื่นเถอะ
มอเตอร์นี่มอเตอร์
ไปดูผีป่ะ
ขับรถผมออกมาด้วย
พายมอนเตอร์ไปดูผีป่ะ
ขับรถผมออกมาด้วย